ครับ มารวยครับยามมื้อเช้าครับปล่อย ครับ ปกติมารวยสิบ่เป็นจั่งซี้ครับ <laughs> ตัวผู้นะครับแล่นครับ มารวยมานี่เลยรถนั่นน่ะรถ รวย ยามมื้อเช้าครับ อากาศมันสิเย็นครับกว่ายามมื้อแลงครับ ช่วงนี้ช่วง อ่าครับ แล่นกลับไปกลับมาก็สิประมาณนี้ครับ ครับ มารวยครับ ครับผม น้องโวยวายครับ พันธุ์ชิสุครับ ตัวผู้ครับ กับมารวยพันธุ์พิทบูลครับ โวยวายนี่ค่อนข้างสิขยันครับ มาเช้ามาแลง เช้าก็มาท่าแต่เช้าเลย ครับปกติมารวยแต่ปล่อยยามมื้อเช้าครับ สิเล่นตามลำพังครับ โอ้ยเนาะ ครับ บ่ห่างกันเลย มารวยกับโวยวาย <laughs> มารวยเบรกโวยวายบ่รู้ <laughs> เออ เบรกก็บ่บอกกันซะโวยวาย <laughs> มารวยค่อนข้างสิปวดท้องครับ เขาสิบ่ค่อยอึข้างนอกเด้ครับ สังเกตเบิ่งครับ อันนี้อาการปวดท้องครับ ไปแล้วครับ ต้องด้านในครับ ซั่นมารวย เขาสิบ่ค่อยอึข้างนอกครับ ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ สุรินทร์ครับ ค่อนข้างสิ อากาศเริ่มสิเย็นแล้วครับ โวยวายครับ โอ้ มารวย ครับ ถึงวัยครับ ของมารวยครับ อายุ แปด เดือนกว่าๆ ช่วง แปด เดือนกว่าๆนี่ เขาสิเป็นฮีตแม่นรอบแรกเขาสิมาครับ ถามว่า มารวยพร้อมบ่ ก็พร้อมครับ แต่ว่า ก็ยังเขาเบิ่งแล้วเขายังน้อยอยู่ครับ ครับ บัดนี้ความว่าเขายังน้อยอยู่ก็คือ ถ้าผสมตอนนี้ลูกเขาคงสิบ่สมบูรณ์เต็มที่หรือจั่งใดก็บ่รู้ครับ แต่ว่าเขา ด้วยความว่าเขายังน้อยครับ คือสิบ่ทันได้ พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดครับ ต้องรอให้เขาประมาณสัก เอ่อ ขวบ ขวบก็ประมาณเดือน กุมภาครับ วันที่สิบสี่กุมภาปีหน้าครับ มารวยสิครบขวบ แม่นมารอบนั้นคาดว่าสิพอดีครับ กับการผสมครั้งต่อ ครั้งแรกครับ ครั้งแรกของเขาครับ เพราะว่า ครบ ปีพอดีครับ ครับ ตอนนี้ก็ต้องคอยควบคุมอยู่ตลอดเวลาครับ ขนาดควบคุมนะครับ <laughs> เออ น้องโวยวายครับ <laughs> บ่ได้ห่างเลย เออ ครับปกติ ก็สิ หลายเด้อครับ ปกติสิมาหลายยามมื้อเช้า ด้วยความว่าช่วงนี้ ค่อนข้างสิเป็นฮีต หลายตัวครับ ตัวผู้ก็สิแบ่งกันไปครับ <laughs> หาตัวนั้นตัวนี้แหน่ มี โวยวายตัวเดียวครับ บ่แบ่งไปไส <laughs> นำมารวยตลอด เออ ตั้งแต่ตื่นขึ้นจนป่านนี้ครับ ยกเว้นเอามารวยเข้าไปขังครับ ลองเบิ่งครับ ขยันอีหลี ต่างสายพันธุ์นะครับ ของโวยวายนี่สิเป็นชิสุครับ มารวยสิเป็นพิทบูลครับ ครับช่วงนี้สิมีโวยวายครับ นำเลยตัวเดียวครับ ครับ เอาแล้วครับ เออ เอา ครับ เอาแล้วครับ <laughs> กวนไปกวนมา มารวยเริ่มสิมีการรำคาญ <laughs> เอาลองเบิ่ง บ่ห่างเลย จั่งใดก็บ่ห่างอีก <laughs> ครับแต่เป็นพันธุ์สายพันธุ์ของเขาโวยวายสิ รูปหล่อเลยครับ งามเลยครับ นี่ด้วยความว่าเขาพันธุ์น้อยครับ น้องโวยวายตัวผู้นะครับ ปีกว่าๆเลยครับ โวยวายบ่แม่นน้อยๆปานใดเดะครับ ครับ เบิ่งครับ หล่อนะครับโวยวายบ่ขี้ร้ายเลยครับ เอาแล้วครับ เออ ยามมื้อเช้าครับ เขาก็สิออกกำลังกายครับ หยอกกันครับ ครับ ด้วยความว่าโวยวายตัว <laughs> ตัวน้อยครับมารวยเป็นผู้สาวตัวใหญ่ครับ เอาแล้ว <laughs> แรงปะทะก็เริ่มสิ <laughs> เออ เอา เออ ลองเบิ่ง เอาแล้ว <laughs> โวยวายครับ ตัวน้อยครับ ตัวน้อยแต่ว่าอายุหลายครับ ตัวดำนี่ยังบ่ บ่ถึง ห้าเดือนเลยครับ ยัง ยังน้อยอยู่ครับ น้องดำ อันนี้ก็โดนรถ ทับมารอบหนึ่งแล้วครับ ขายังเจ็บอยู่ครับ ส่วนมารวยนี่ ค่อนข้างที่ อุดมสมบูรณ์ครับ เนื้อหนัง เพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ครับ บ่ต้องขุนอิหยังหลายครับ ตัวเขาก็สิใหญ่อัตโนมัติของเขาเลยครับ โอ้ย <laughs> เออ <laughs> ครับ ยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้ครับ มารวยครับ ต้องสร้างความคุ้นเคยให้กับเพิ่นครับ ให้อยู่กับหมู่ต่างสายพันธุ์ได้ครับ เราสิบ่ค่อยขังปานใดครับ ปล่อยเป็นอิสระ ถามว่าขังเป็นช่วงคราวไปเป็นชั่วคราวครับ ขังเป็นบางเวลาครับ บ่ได้ขังตลอดเวลาครับ ครับผมลุงรัฐคอหมูย่างครับ มื้อนี้แต่เช้าเลยครับ น้องมารวยก็ต้องปล่อยครับยามมื้อเช้าครับ และต้องคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเป็นสัตว์ครับ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ